สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่มันสำปะหลังมาดูพิชัยลุยด่านช่องเม็กคุมเข้มราคาซื้อมันสำปะหลังปกป้องเกษตรกรไทยเร่งดันส่งออกผ่านค้าชายแดนนั่นเองครับเมื่อวันที่ 22 มีนาคม 2568 นายพิชัยนริธพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์พร้อมคณะผู้บริหารและกระทรวงพาณิชย์ลงพื้นที่ด่านพรมแดนท่าวอนช่องเม็กตำบลช่องเม็กอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อติดตามสถานการณ์การค้าชายแดนและผ่านแดนและคุมเข้มมันสำปะหลังที่นำเข้าผ่านด่านชายแดนนั่นเองครับนายพิชัยเปิดเผยว่าตลาดมันสำปะหลังยังเติบโตต่อเนื่องโดยเฉพาะตลาดจีนที่มีความต้องการสูงสำหรับอุตสาหกรรมอาหารแอลกอฮอล์และอาหารสัตว์โดยตั้งแต่เดือนมกราคม 2568 ที่ผ่านมานั้นเมื่อวันที่ 19 มีนาคม 2568 ยอดสั่งซื้อมันเส้นและมันอัดเม็ดรวมกว่า 1.74 ล้านตันมูลค่า 10,981 ล้านบาทและคาดว่าจะสามารถส่งออกแป้งมันสำปะหลังได้อีก 1.05 ล้านตันมูลค่า 16,011 ล้านบาท ซึ่งก็จะช่วยดูดซับผลิตหัวมันสำปะหลังสดในประเทศกว่า 8.7 ล้านตันด้วยกันนายพิชัยยังได้ระบุว่าเพิ่มเติมว่าเพื่อปกป้องพี่น้องเกษตรกรกระทรวงพาณิชย์ได้เพิ่มความเข้มงวดกวดขันในการตรวจสอบมาตรฐานมันสำปะหลังที่นำเข้ารวมถึงการขนย้ายข้ามเขตข้ามแดนชายแดนโดยในเดือนมกราคม 2568 นั้นปริมาณนำเข้าลดลงถึง 32% เมื่อเทียบกับปีก่อนโดยในที่ประชุมตนยังได้สั่งการให้กรมการค้าต่างประเทศเพิ่มความถี่ในการตรวจสอบคุณภาพมันสำปะหลังนำเข้าให้กรมการค้าภายในตรวจสอบน้ำหนักมันสำปะหลังนำเข้าว่าเป็นไปตามใบอนุญาตหรือไม่หรือให้สำนักงานพาณิชย์จังหวัดกำกับดูแลผู้ประกอบการโรงแป้งและโรงแอลกอฮอล์ให้รับซื้อตามเปอร์เซ็นต์เชื้อแป้งมาตรฐานเพื่อช่วยให้เกษตรกรขายมันสำปะหลังได้ราคาที่เป็นธรรมป้องกันสินค้าไร้คุณภาพทะลักเข้าตลาดพร้อมยกระดับมาตรฐานการค้าของไทยในตลาดโลกนั่นเองครับ นอกจากนั้นกรมการค้าภายในยังมีมาตรการควบคุมการขนย้ายหัวมันสำปะหลังสดและมันเส้นโดยกำหนดห้ามมิให้บุคคลใดขนย้ายหัวมันสำปะหลังสดหรือมันเส้นซึ่งมีประมาณครั้งละตั้งแต่ 10,000 กิโลกรัมขึ้นไปเข้าหรือออกจากท้องที่ที่กำหนดไว้ 60 อำเภอ 12 จังหวัด เว้นแต่จะได้รับอนุญาต หากฝ่าฝืนระวางโทษคือจำคุกไม่เกิน 5 ปี ปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนั่นเองครับ วันนี้ก็ตั้งใจมาดูให้เข้มงวดและกวดขันเรื่องการนำเข้ามันสำปะหลัง ซึ่งตอนนี้พี่น้องเกษตรกรมีปัญหาเรื่องราคาตกต่ำ เราจะมาช่วยกันแก้ไขในหลายด้าน และทำให้การค้าการขายผ่านด่านช่องเม็กมีความสะดวกยิ่งขึ้น เพราะการค้าขายชายแดนและผ่านแดนในปีที่ผ่านมามีมูลค่าสูงถึง 1.81 ล้านบาท โตขึ้นถึง 6.1% ยิ่งมูลค่าการค้าเพิ่มขึ้นเราก็จะยิ่งได้ดุลการค้าเพิ่มขึ้น และการส่งออกไปยังอาเซียนนั้นในอนาคตจะมีมูลค่าการค้าสูงถึง 30-40% ของการส่งออกของไทย จะเป็นช่องทางเป็นประโยชน์ในอนาคตแม้ด่านช่องเม็กยังไม่มีสินค้าด้อยคุณภาพผ่านทางนี้แต่ได้ป้องกันไว้ เพราะสินค้าด้อยคุณภาพเป็นเรื่องที่ SME ไทยให้ความกังวล ซึ่งเราก็แจ้งให้ทางด่านช่องเม็กและด่านอื่นๆช่วยกันควบคุมสินค้าด้อยคุณภาพผ่านชายแดน เพื่อป้องกันไม่ให้ SME ไทยได้รับผลกระทบนายพิชัยได้กล่าวไว้เช่นนั้น ทั้งนี้ด่านถาวรช่องเม็กเป็นจุดผ่านแดนลาวตั้งอยู่ในเขตเทศบาลตำบลช่องเม็กอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีห่างจากตัวจังหวัดราว 90 กิโลเมตร เป็นพื้นที่ชายแดนติดต่อระหว่างไทยกับลาว ซึ่งเป็นจุดผ่านแดนจุดเดียวในภาคอีสานที่สามารถเดินทางไปสู่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวได้โดยทางพื้นดิน ในขณะที่จุดอื่นต้องข้ามลำน้ำโขงเท่านั้น ข้อมูลจากกรมการค้าต่างประเทศระบุว่าเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ 2568 นั้น ด่านศุลกากรช่องเม็กมีการส่งออกมูลค่ากว่า 3,393 ล้านบาท นำเข้ามูลค่า 5,880 ล้านบาท โดยมีสินค้าที่นำเข้าสูงสุดผ่านด่านช่องเม็กประกอบไปด้วยก็คือ 1. มันสำปะหลังมันเส้นนั่นเองครับ 2. พลังงานไฟฟ้า 3. เมล็ดกาแฟดิบอาราบิก้า 4. มันสำปะหลังหัวมันสด 5. เมล็ดกาแฟดิบโรบัสต้าและสินค้าส่งออกสูงสุดประกอบด้วยน้ำมันเชื้อเพลิง 2 ก็คือพลาสติก บรรจุภัณฑ์และของใช้พลาสติก 3. รถไถนา 4. รถยนต์ และ 5. นมกล่องและเครื่องดื่มอื่นๆ ในเดือนกุมภาพันธ์ 2568 มูลค่าการค้าชายแดนและผ่านแดนอยู่ที่ 154,354 ล้านบาท ขยายตัว 19.9% จากช่วงเดียวกันของปีก่อน แบ่งเป็นการส่งออกที่ 86,020 ล้านบาท บวก 20.8% นั่นเอง และนำเข้ามาที่ 68,334 ล้านบาท คือบวก 18.8% ส่งผลให้เดือนแรกของปี 2568 นั้นมีมูลค่าการค้ารวมที่ 9,494 ล้านบาท ก็คือบวกขึ้นมา 10.9% นั่นเองครับสำหรับการค้าขายชายแดนเดือนกุมภาพันธ์มีมูลค่ารวมที่ 86,513 ล้านบาท บวก 8.9% โดยแบ่งเป็นสปป.ลาวอยู่ที่ 28,078 ล้านบาท บวก 8.4% มาเลเซียอยู่ที่ 25,401 ล้านบาท บวก 15.6% เมียนมา 17,470 ล้านบาท ลบ 3.3% และกัมพูชา 15,594 ล้านบาท บวก 15.0% ขณะที่การค้าผ่านแดนมีมูลค่ารวมกว่า 67,811 ล้านบาท บวก 37.7% โดยตลาดจีนขยายตัวสูงสุดที่ 38,537 ล้านบาท บวก 55.5% รองลงมาก็คือสิงคโปร์ 11,002 ล้านบาท ก็คือบวกมา 48.8% และเวียดนาม 5,583 ล้านบาท บวก 20.6% นั่นเองครับ นี่ก็คือทั้งหมดที่เรามาขยายความให้กับพี่น้องเกษตรกรและทุกท่านได้รับรู้รับทราบกันนั่นเองครับว่าพาณิชย์เขาก็คงน่าจะพยายามแก้ปัญหาราคาที่เราขาดดุลการค้าเกี่ยวกับมันสำปะหลังนั่นเองครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟังอย่าลืมกดติดตามทางช่องนะครับ